คุณเคยสงสัยไหมคะว่าเด็กจบใหม่กับคนที่มีประสบการณ์ทำงาน แล้วไปสมัครงานตำแหน่งเดียวกัน เอช อาร์ จะเลือกใครดี ซึ่งวันนี้ค่ะพี่นี่จะมาเล่าแบบเฉพาะเจาะจง แล้วก็พร้อมวิธีที่จะทำให้คุณได้เปรียบค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงนะคะ พี่นี่จะบอกว่า เอช อาร์ เนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่เฉพาะประสบการณ์ของเราอย่างเดียวนะ แต่เขาดูศักยภาพ ก็คือศักยภาพคืออะไร ก็คือความรู้ความสามารถทักษะของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ดูทัศนคติของเราด้วย ดังนั้นเนี่ยคนที่เพิ่งจบมาใหม่นะคะน้องๆที่เพิ่งจบมาใหม่เนี่ยพี่นี่รู้เลยว่าคุณเป็นคนที่ไฟแรงมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กระตือรือร้นที่อยากจะเรียนรู้ตลอดเวลา แต่สิ่งที่แต่สิ่งหนึ่งที่คุณขาดเลยก็คือผลงานนั่นเองค่ะ แล้วสำหรับคนที่มีประสบการณ์ทำงานอยู่แล้ว คุณมีทักษะที่ชัดเจนอยู่แล้วค่ะ แต่คุณจะต้องปรับตัวให้ทันด้วยค่ะอ้าวแล้วทีนี้เราก็มาดูว่าแล้วเราจะทำยังไงให้เราเป็นตัวเลือกที่ใช่นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ Resume กับ LinkedIn Profile ของเราจะต้องโดดเด่น สมมุติว่าเราไม่ได้มีประสบการณ์ทำงานเยอะเท่ากับคนที่มีประสบการณ์ทำงานมาหลายปี หรือไม่ได้มีประสบการณ์ทำงานที่ตรงสายกับของเขานะคะ เราสิ่งหนึ่งที่จะต้องโชว์เลยคือเราต้องโชว์ศักยภาพแล้วก็ทักษะของเราให้ชัดเจนค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เวลาที่เราฝึกสัมเอ่อเวลาที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ย ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์เราจะต้องฝึกซ้อมสัมภาษณ์ให้มั่นใจก่อน เพราะว่าคุณจะต้องเข้าใจว่า เอช อาร์ เนี่ยเขาชอบคนที่พูดรู้เรื่องนะคะ เวลาเขาถามคำถามปุ๊บแล้วเราตอบให้มันตรงกับคำถามและเป็นคำตอบที่ดีค่ะ แล้วก็อย่างที่สามสุดท้ายเลยก็คือ มีการปรับ mindset ของตัวเองนะคะ ให้พร้อมพิสูจน์ให้คือเราจะต้องปรับ mindset ของเราของตัวเราเองให้พร้อมที่จะพิสูจน์ให้เขาได้เห็นว่าเราเป็นคนมีของ คือเราอย่าไปคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้เก่งเท่าคนนั้นนะ เราไม่ได้เก่งเท่าคนนี้ เราไม่ได้มีศักยภาพเท่าคนนั้น no อย่าคิดแบบนั้น ให้เราคิดว่าเราเป็นคนมีของนะคะ แล้วก็โชว์มาให้เขาเห็นเลยค่ะ สรุปนะคะทุกคนถ้าเป็นสายงานเฉพาะทางหรือว่าตำแหน่งระดับสูงอย่างเช่น G General Manager หรือ จี เอ็ม ขึ้นไปนะคะ เขาจะเลือกคนที่มีประสบการณ์ทำงานมาก่อน แล้วก็มีเป็นคนที่มีประสบการณ์ทำงานมาหลาย ๆ ปีนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาแล้วก็ทำงานให้เขาได้ทันทีเลย แต่ถ้าเป็นสายงานที่เน้นไอเดียหรือว่าสามารถเรียนรู้ได้ไวหรือว่ามีความยืดหยุ่นสูงนะคะ เด็กจบใหม่ก็มีโอกาสสูงค่ะ แล้วถ้าวันนี้นะคุณบอกว่าคุณยังไม่มีเรซูเม่ในการที่จะไปส่งยื่นสมัครงานที่มันดูโดดเด่นนะคะ หรือว่าเเรียกถูกเรียกสัมภาษณ์งานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีความมั่นใจในการสัมภาษณ์งาน คุณทักแชทมาหาพี่นี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะพี่นี่นะคะจะช่วยทำให้เรซูเม่ของคุณดูโดดเด่นได้นะคะ แล้วก็จะช่วยฝึกคุณไกด์คุณให้ตอบคำถามแบบมืออาชีพได้ค่ะ และถ้าคลิปในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด save แล้วกด follow page ให้พี่นี่ด้วยนะคะ